หนอนนะครับ กินต้นมะม่วงหมดเลย เนี่ยเจอตัวมันแล้ว รอบเลยนะ มันหมุนรอบเลย นี่ อยู่ตรงนี้เลย เซ็งเลย เคยเห็นกันไหมครับ ทิ้งไว้นี่ตาย มาแอบกินต้นไหนอะ มีกี่ตัวไม่รู้นะ นี่ ลูกมันบ่ ใช่ลูกมันไหม ไงล่ะจะเชียนได้เลย นี่ <laughs> เดี๋ยว ว้าว มีลูกด้วยนะ อืมเป็นไงล่ะ ดีอย่างสิครับ เร็วจริง โห มีกี่ตัวล่ะ ไงล่ะ สภาพ มีอีกมั้ย นี่โอ้ รอบลำกินมานี่เลยเนี่ย จะต้อง ว่าลูกมันนะมันมีลูกนะมดใบไปแล้ว เป็นไงล่ะโดดกินบ้าง จะต้องเอาน้ำมาล้าง ฉีดตายหมดก่อน ต้องดูดีๆครับมันตายจริงๆเนี่ย